บอกได้เลยว่าเริ่มต้นจากทุนศูนย์บาทจริงๆนะคะกับธุรกิจนี้ อย่าเริ่มต้นจาก mindset การทำธุรกิจก็คือ เราจะทำธุรกิจอะไรที่มี ความเสี่ยงน้อยที่สุดบังเอิญพอดีเพื่อนพี่สาวเขาผลิตขายส่งชุดว่ายน้ำก็ก็เลยไปคุยกับเพื่อนพี่สาวว่าแบบเออเราอยากแบบเหมือนมาเป็นตัวแทนในการขายนะเอามาทำตลาดดูนะก็เลยไปดิวกับเขาว่าเอาอย่างนี้ไหมเราขอยืมชุดหน่อย ยังไม่ได้ซื้อด้วยนะคะขอยืมชุดและเอามาใส่ถ่ายรูปเองมีเพื่อนที่แบบสวยๆหน่อยก็เอามาใส่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มต้นจากตรงนั้นแต่พอวันหนึ่งที่เราต้องการสินค้าที่มันเป็นแบบคุณภาพจริงๆอ่ะยาก็เลยปรับเปลี่ยนจากการที่แต่ก่อนใช้ตัวเองถ่ายรูปก็เปลี่ยนเป็นจ้างนางแบบ ฝรั่ง ไปถ่ายรูปที่ทะเลจริงอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ยอดแบบเติบโตขึ้น